สื่อการสอนเรื่องเวลา สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จัดทำโดย นางสาวจินตนา เพียรตะขบ ครูโรงเรียนนิคมสร้างตนเองลำตะคอง 1 นาฬิกาเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับบอกเวลา เช่น นาฬิกาตั้งโต๊ะ นาฬิกาแขวนผนัง หรือนาฬิกาข้อมือ การบอกเวลาของนาฬิกาเข็ม เข็มสั้นบอกเวลาเป็นชั่วโมง 1 วันมี 24 ชั่วโมง ดังนั้น 1 วันเข็มสั้นจะเดินวนสองรอบ โดยการเริ่มนับจาก 6 นาฬิกา 7 นาฬิกา 8 นาฬิกา 9 นาฬิกา 10 นาฬิกา 11 นาฬิกา 12 นาฬิกา 13 นาฬิกา และนับต่อไปเรื่อยๆ จนถึง 24 นาฬิกา เข็มยาวบอกเวลาเป็นนาที เมื่อเข็มยาวเดินหนึ่งครั้ง จะเริ่มนับเป็นนาทีที่ 1 เข็มยาวเดินวนหนึ่งรอบ นับเป็น 60 นาที 1 ชั่วโมงมี 60 นาที เมื่อเริ่มนับนาทีที่ 1 ตรงจุดแรกที่อยู่ถัดจากเลข 12 ไปทางขวามือ การบอกเวลาของนาฬิกาตัวเลข ตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าจะบอกเวลาเป็นชั่วโมง ตัวเลขที่อยู่ด้านหลังจะบอกเวลาเป็นนาที 1 ชั่วโมงมี 60 นาที การบอกเวลากลางวันและกลางคืน กลางวันจะเริ่มจากเวลา 6 นาฬิกา ถึงเวลา 18 นาฬิกา กลางคืนจะเริ่มจากเวลา 18 นาฬิกา ถึงเวลา 6 นาฬิกา เราลองมาดูตัวอย่างการอ่านเวลากันนะคะ อย่างเช่นข้อนี้ เข็มสั้นชี้เลข 6 เข็มยาวชี้เลข 12 เวลากลางวันอ่านว่า 6 นาฬิกา เวลากลางคืนอ่านว่า 18 นาฬิกา ข้อนี้ เข็มสั้นชี้เลข 11 เข็มยาวชี้เลข 12 กลางวันอ่านว่าเวลา 11 นาฬิกา กลางคืนอ่านว่าเวลา 23 นาฬิกา ในข้อนี้จะสังเกตเห็นว่าเข็มยาวไม่ได้ชี้ที่เลข 12 เข็มยาวชี้อยู่ที่เลข 2 เข็มสั้นชี้อยู่ที่เลข 10 กลางวันเราจะอ่านว่าเวลา 10 นาฬิกา 10 นาที กลางคืนอ่านว่าเวลา 22 นาฬิกา 10 นาที ในข้อนี้เราจะสังเกตเห็นว่าเข็มทั้งสองเข็มคือเข็มสั้นและเข็มยาวจะไม่อยู่ตรงกับตัวเลขเหมือนข้อที่ผ่านมา เข็มสั้นจะอยู่เลยเลข 10 มาเล็กน้อย ส่วนเข็มยาวจะอยู่เลยเลข 1 มาจะถึงเลข 2 เวลาที่เราอ่านต้องอย่าลืมสังเกตเข็มนาทีให้ถูกต้อง กลางวันอ่านว่าเวลา 10 นาฬิกา 9 นาที กลางคืนอ่านว่าเวลา 22 นาฬิกา 9 นาที นี่เป็นตัวอย่างการอ่านเวลา เด็กๆลองอ่านกันดูนะคะ ทดลองความคิด เด็กๆลองช่วยกันอ่านโจทย์และลองตอบคำถามกันดูนะคะ คุณครูขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่นะ